สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ หลังจากห่างหายไปนานช่วงนี้ก็รถเข้ารัวๆ <laughs> วันนี้ผมมานำเสนอรถบิ๊กสกูตเตอร์แนว touring จากค่ายซูซูกิหนึ่งคันนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าราคาเร้าใจมาก ที่บอกว่าเร้าใจเนี่ยราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกัน <coughs> นะครับ คันนี้เป็น Suzuki Skywave หกร้อยห้าสิบ แอล เอ็กซ์ นะครับ แน่นอนนะครับ รหัส แอล เอ็กซ์ เนี่ยก็คือตัวท็อปของรุ่นแล้วนะครับ เพราะว่าตัว Skywave หรือตัว Burgman หกห้าศูนย์ โฉมนี้เนี่ย มันมีตั้งแต่ตัวธรรมดา ห้า เกียร์ หก เกียร์ กระจกพับไฟฟ้า ชิวไฟฟ้า อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตัวนี้ก็คือเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับ เป็นตัวชิวไฟฟ้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ระบบเบรก Abs เครื่องยนต์ หก เกียร์ ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องยนต์ ตัวเดียวกับ Burgman หกห้าศูนย์ ที่ขายอยู่ในประเทศประเทศไทยนะครับ ก็คือช่วงล่าง แล้วก็ล้อเบรกเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ แตกต่างกันเรื่องของบอดี้คือโฉมรถรุ่นเขาอะนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของอะไหล่ของรถโฉมนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ สามารถเบิกอะไหล่ Suzuki Thailand บ้านเราได้เลยนะครับ ที่รู้จะอยู่คลอง ปทุมธานีอะคลองอะไรสักอย่างหนึ่ง และไอ้ รังสิตเออคลองอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ <laughs> ก็เบิกได้หรือจะเบิกที่ร้านก็ได้ แต่คันนี้ต้องบอกว่าผม service ให้ใหม่หมดแล้วนะครับ service อะไรบ้าง ชุดท่อน้ำใต้เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปให้ดูอีกทีหนึ่งในอัลบั้มนะครับ ในรูปรถที่ขาย จะมีพวกท่อน้ำใต้เครื่องสี่เส้น นะครับ ทั้งท่อ ท่อที่เป็นท่อเหล็ก แล้วก็ท่อที่เป็นท่อยางนะครับ ก็คือเบิกของแท้เปลี่ยนให้เลยนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ service เรื่องของซีลปั๊มน้ำ O-ring ให้ใหม่หมดนะครับ วาล์วน้ำก็เปลี่ยนใหม่อีกเช่นเดียวกัน <laughs> แล้วก็ O-ring oil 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 นวลน้ำมันเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนของ อี นิก ให้นะครับ เต็มระบบ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พวกท่อน้ำท่อยางที่มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่าคันนี้น่าจะประมาณปี ปีประมาณ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็หลายปีแล้วเนาะ ก็ service เปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว แล้วก็เรื่องของซีลโช้คก็เปลี่ยนให้ใหม่ ซีลโช้คยางกันฝุ่น น้ำมันโช้ค เซ็ตให้ใหม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นรถพร้อมใช้งานนะครับ รถเป็นรถสีเขียวนะครับ สีเขียวแบบละมุนละมุนหน่อย <laughs> แล้วก็มีของแต่งบ้างนะครับ มี windshield หน้าของ Givi นะครับ เป็นชิลแบบ touring ขนาดใหญ่ มีตัวเว้าเพื่อ กันลมได้อย่างดี ไฟหน้าเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วทางด้านซ้ายแล้วด้านขวานะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนะ เพราะว่ารถมันก็สมบูรณ์ทุกอย่างแล้ว จะมีตำหนินะครับ ก็คือเบาะ โดนน้องแมวนี่แหละ นี่นี่ตรงนี้โดนน้องแมว โดนเนี่ยรอยน้องแมวน้องน้องแมวฝน แต่เบาะตัวนี้ยังใช้ยังยังสวยอยู่นะครับ ก็จะหุ้มใหม่ก็ได้ หรือจะเอาถอดเฉพาะหัวหมอนไปหุ้มก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว แอล เอ ก็จะมีพิงหลังมาให้อยู่แล้ว กระจกมองข้างพับไฟฟ้า สังเกตได้ว่าสวิตช์ชุดสวิตช์เนี่ยเป็นชุดเดียวกับ Burgman หกห้าศูนย์ เลย ชิวเลื่อนเลื่อนไฟฟ้าได้ มีตัวยึดโทรศัพท์มือถือมอเตอร์วูดให้ มี crash bar ไว้สำหรับยึดอุปกรณ์ให้อยู่ตรงนี้อีกอันนึงนะครับ ส่วนปลอกมือเนี่ยเจ้าของประหลาดมาก <laughs> ใส่ซ้ายขวาไม่เหมือนกัน แต่ก็นะ เดี๋ยว ก็คนซื้อไปอยากจะไปเปลี่ยนปลอกมือสวยๆก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าราคาที่ผมจะเปิดเนี่ยเป็นราคาที่โคตรถูกนะครับ โคตรถูกมากนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านในเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับ อันนี้จะเป็นรหัสที่เขียนว่า Suzuki แอล เอ็กซ์ นะครับอาจจะจางๆไปบ้าง กุญแจเป็นกุญแจชิป แล้วก็คันนี้มีกุญแจให้ครบสองชุดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ กุญแจมีครบสองชุด ถ้าสังเกตจะมีไฟอยู่ที่หน้าจอนี่ ไฟกุญแจ นะครับ บิดกุญแจปุ๊บมีวัดโวลต์มาให้เรียบร้อย เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ โอเค เครื่องยนต์ติดเรียบร้อย ระบบไฟ เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับ ความเร็วเกิน แปดถึงสิบ มันดับเอง ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี สว่างนะครับ ติดคู่ ชิวด้านหน้านะครับ เลื่อนไฟฟ้าได้เลยนี่ นี่ สูงมาก คือมองผ่านชิวได้เลยอะเลื่อนลง อยากอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับจุดชิวไฟฟ้า แล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ สามารถพับไฟฟ้าได้จากสวิตช์ตรงนี้นะครับ นี่ พับเข้า แล้วก็กางออกนะครับ นี่ เวลาจะมุดเนี่ย พับได้เลย นะครับ กางออกได้เลย แล้วก็เกียร์เป็นได้ทั้งออโต้และ manual นะครับ สตาร์ททุกครั้งโหมดขึ้นตัว D ก็คือ automatic ในโหมด automatic เนี่ยก็มี power mode ให้กดเล่นกันอีกนะครับเดี๋ยวขึ้นตรงตรงนี้เป็นสีส้ม power mode นะครับ แล้วก็สามารถไปเปลี่ยน manual ได้อีก นี่ก็คือเลขหนึ่ง แล้วก็สอง สาม สี่ ห้า หก เกียร์หก สุดท้ายเป็น โอ ดี นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ไฟชาร์จปกตินะครับ นี่สิบสามกว่าเลยนะครับ ทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับ เก๊ะด้านหน้าซ้ายขวาเก็บของได้ค่อนข้างเยอะ ข้างเก๊ะกลางนี่มีช่องชาร์จ power outlet ให้อยู่แล้วนะครับ ใต้เบาะกว้างขวาง แล้วก็เบรกมือจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ parking brake เครื่องยนต์นะครับ แน่นอนนะครับ พอเป็นเครื่องหกเกียร์แล้วเนี่ย เสียงเครื่องมันก็จะเงียบกว่ารุ่นที่เป็นเครื่องห้าเกียร์นะครับ เนี่ย เสียงเหมือน Burgman เลยดีกว่า นะครับ ท่อเดิมนะครับ รถสวยนะครับ สีเสือเนี่ย ผมล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ทำงานได้สมบูรณ์นะครับ เนี่ย ดูสังเกตฝาครอบเครื่อง กิฟนะครับ เหมือน Burgman เลย และคราวนี้ตอนที่ผมได้มาเนี่ย โช้คหลังเนี่ย มันขึ้นสนิม เพราะว่าเราเจ้าของจอดนานเนาะ ขึ้นสนิมหมดเลย ผมก็เลยเบิกไอตัวโช้คหลังของ Burgman หกห้าศูนย์ มาใส่ ก็คือโช้คตรงรุ่นเลย แต่คุณได้โช้คใหม่เลยนะครับ ใหม่ๆกิ๊บๆเลย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับ อยู่ด้านใน ท่อเสียก็เป็นท่อเสียเดิมนะครับ สภาพสีก็สวยงามครับไม่ต้องไปเก็บไม่ต้องไปทำอะไรสี เนี่ยอันนี้เป็นสติกเกอร์นะ <laughs> ไม่ใช่รอยถลอก มีบางโคลนหน้านิดนึง นะครับบางโคลนหน้ามีนิดนึงแต่พวกโคมไฟอะไรพวกนี้โอเคอยู่นะครับเนี่ยมองโดยไกลๆมาถึงสนนราคามั่งดีกว่า คันนี้ผมขายขออนุญาตดับเครื่องก่อน ตึ๊บ คันนี้ผมขายนะครับราคา ไม่ถึงแสนแล้วกัน ถูกไหมเหรอไปเช็คดู <laughs> คันนี้ผมขายที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็พอนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณได้ Suzuki รุ่นท็อปไปนะครับ Suzuki Skywave หกห้าศูนย์ แอล เอ็กซ์ นะครับรุ่นท็อปไปนะครับอย่างเนี้ยผมจะมีสีน้ำเงินอีกคันหนึ่ง อันนี้สังเกตได้หน้าเลยด้านหน้าจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้จะทู่ๆหน่อยตรงนี้ก็จะไม่มีเขี้ยวลงมาเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่ รุ่นแรกนะกันอย่าบอกว่ารุ่นรุ่นรุ่นเก่ารุ่นแรกแล้วกันโฉมจริงโฉมมันโฉมเหมือนกันแหละมันอาจจะแตกต่างกันเรื่องของออปชันนะครับกระจกมองข้างพับมือนะครับ พับมือกลางมือนะครับเพราะมันจะไม่มีปุ่มไฟฟ้าตรงนี้ชิวด้านหน้าเลื่อนสูงต่ำไม่ได้นะครับฟิกแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะไม่มีพิงหลังมาให้เครื่องยนต์ก็เป็นห้าเกียร์ไม่ใช่หกเกียร์นะครับประมาณนี้นะคันนี้ผมยังขายอยู่แสนต้นๆเลยแสนหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นคันนี้ได้รุ่นท็อปไป ในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 นะครับ สำหรับ Suzuki Skywave หกห้าศูนย์ แอล เอ็กซ์ Abs คันนี้นะครับ ถ่ายรอบคันให้อีกทีหนึ่งอันนี้รถลูกค้ามาซ่อมนะ ซ่อม เบิกชุดพูลี่พูเล่เกียร์ใหม่นะครับจากศูนย์เลยเบิกมาเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามาเอาอาทิตย์หน้านะครับ ไม่ต้องห่วงนะช่างเราก็ชำนาญรถสกูตเตอร์อยู่แล้วมากกว่ามากกว่ายี่สิบกว่าปีขึ้นนะ <laughs> โอเคก็ขอขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมก็สนใจไงก็กินกลางกันเข้ามานะครับเบอร์ผมศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง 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 กราบสวัสดีครับผม